ศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนวังเจ้าร่วมกับโรงเรียนวังเจ้าวิทยา ได้จัดโครงการอบรมค่ายศีลธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่คณะนักเรียนจากโรงเรียนวังเจ้าวิทยา โดยการอบรมครั้งนี้นะครับได้จัดขึ้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนวังเจ้าจังหวัดตาก โดยวัตถุประสงค์ของการจัดค่ายอบรมในครั้งนี้ครับเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริงในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อเข้าสู่การพัฒนาตนเองตามหลักพุทธวิธี นั่นคือการเรียนรู้ ยอมรับ ปรับปรุง แก้ไข เปลี่ยนแปลง และปล่อยวาง ทั้งหมดนี้คือกระบวนการพัฒนาจิตใจในทางพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งคนนั้นจะต้องพัฒนาได้ก่อน โดยเริ่มต้นจากจิตใจ และไปสู่ทางวาจาและกายในที่สุด สังคมและประเทศชาติและโลกใบนี้ครับจะถูกพัฒนาขึ้นเองตามลำดับ โดยพระอาจารย์วิทยากรนะครับ ท่านก็มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา ผ่านการปฏิบัติกิจกรรมจริงนะครับ ในห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย โดยใช้บทฝึกความดีสากล ห้า ประการตั้งแต่ความสะอาด เป็นระเบียบ สุภาพอ่อนโยน ตรงต่อเวลาและสมาธิ ซึ่งจะทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นคนเก่งและดีทั้งทางโลกและทางธรรม โดยในทางพระพุทธศาสนานะครับ ทุกสิ่งอย่างจะต้องฝึกไปพร้อมกัน ซึ่งจะทำให้เกิดผลการตอบรับขึ้นที่รวดเร็วทั้งกายวาจาและใจ และเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ดีอย่างถาวรนั่นเองครับ